รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมีดีไทยแลนด์พบกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะครับทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้บ่าย 5 นาทีโดยประมาณทางททบ.5 และผมเข้ม มณฑลดำเนินรายการครับ รายการมีดีไทยแลนด์รายการสาระเชิงท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวต่างๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวรอบรั้วเมืองไทยนะครับทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม ความงดงาม อาหารการกิน รวมไปถึงสถานที่ไหนมีของดีน่าสนใจ เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันถึงที่ ซึ่งสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือครับไปที่จังหวัดเชียงราย ไปรู้จักกับตำนานเรื่องราวของพระธาตุดอยตุง สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทางด้านของพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งแห่งของเมืองไทย ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของพระธาตุดอยตุงที่จังหวัดเชียงรายพร้อม ๆ กันเลยครับ
ประวัติความเป็นมาของพระธาตุดอยตุงนั้น เชื่อกันตามตำนานว่า เป็นที่บรรจุพระรากขวัญหรือพระธาตุกระดูกไหปลาร้าเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ซึ่งกษัตริย์ในราชวงศ์สิงหนวัติอันเป็นราชวงศ์กษัตริย์จากชมพูทวีปโบราณให้สถาปนาขึ้นบนยอดดอยดินแดง อันเป็นภูมิลำเนาของเจ้าปู่ลาวจก ต้นบรรพบุรุษของราชวงศ์มังรายแห่งล้านนา โดยให้เจ้าปู่ลาวจกและแม่ย่าลาวจกเป็นผู้เฝ้าดูแลพระบรมสารีริกธาตุนั้น ตำนานเรื่องนี้มีความหมายที่เป็นการผสมผสานระหว่างคติเกี่ยวกับราชวงศ์กษัตริย์ในชมพูทวีป กับคติพื้นเมืองที่มีการนับถือผีบรรพบุรุษ โดยตำนานเรื่องนี้เล่าเรื่องให้ลาวจกได้เป็นผู้เฝ้าดูแลพระธาตุ เมื่อตายจึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ภายหลังต่อมาเมื่อบ้านเมืองบริเวณนั้นสิ้นสุดราชวงศ์กษัตริย์จากชมพูทวีป จึงเป็นความชอบธรรมที่ลาวจกผีบรรพบุรุษจะลงมาเป็นต้นราชวงศ์มังราย เพราะเป็นราชวงศ์ที่ได้รับนับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ผีบรรพบุรุษแล้ว ความเป็นมาของพระธาตุดอยตุง ตามตำนานได้กล่าวถึงพระมหากัสสปะได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาถวายแด่กษัตริย์แห่งราชวงศ์สิงหนวัติผู้ครองเมืองโยนกโบราณ เมื่อจะสร้างเจดีย์ได้ทำธงตะขาบหรือตุงยาวพันวาปักไว้บนยอดเขาดอยเจ้าปู่ หางธงปลิวไปถึงแห่งไหน ก็กำหนดให้เป็นขอบเขตกัลปาวนาพระธาตุนั้น ดอยแห่งนี้จึงได้ชื่อดอยธงหรือดอยตุงแต่นั้นมา ต่อมาในสมัยหลังก็มีพระเถระนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้แห่งเดียวกันอีก จากตำนานเรื่องนี้มีการนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ถึง2 ครั้งก็เป็นได้ เมื่อมีการสร้างพระธาตุเจดีย์จึงสร้างขึ้นมา2 องค์ แต่เดิมเจดีย์มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยม ซึ่งน่าจะเป็นรูปแบบที่สืบมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 21 และซ่อมแซมบูรณะต่อๆกันมา สำหรับเจดีย์ในปัจจุบันเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ โดยการสร้างทับเจดีย์องค์เดิมทั้งหมดเมื่อพุทธศักราช 2516 โดยกระทรวงมหาดไทย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080-587-1911 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081-983-0400
ขอเชิญร่วมงานปอยบวชลูกแก้วอนุรักษ์ถิ่นไทย 14 มีนาถึง 10 เมษายน 58 ณ วัดถ้ำแกบ ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อุปถัมภ์โดยวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการบริหารร่างกายนะครับสามารถทำได้หลายจุดหลายแบบและก็หลายวิธีนะครับแต่ปัจจุบันหลายๆคนนะฮะให้ความสนใจเรื่องราวของการบริหารร่างกายบนใบหน้า เพื่อทำให้หน้าดูกระชับ ดูเต่งตึง ดูอ่อนกว่าเยาว์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบรรดาสปาทั้งหลายนะครับให้ความสนใจเรื่องนี้มากขึ้นทีเดียว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องราวของการบริหารร่างกายบนใบหน้า เขาทำอย่างไรแล้วทำแล้วช่วยเหลือในเรื่องด้านใดบ้างนะครับไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลอีกหนึ่งท่านที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลใบหน้า ให้กระชับให้เต่งให้ตึงกับเจ้าของร้านสุรัตน์สวัสดิ์สปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เลยขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะฮะ
ชื่อปิยออนค่ะ ไปเรียนศาสตร์เหล่าหน้า นวดหน้าเรียว คอหน้าเด้ง
การไปเรียนในเรื่องราวของการยกกระชับหน้าแบบธรรมชาตินี่คือยังไงบ้างครับความรู้
อ๋อ มันเป็นออกกำลังกายบนใบหน้าค่ะทำให้
ออกกำลัง
เหมือนกล้าม
กล้าม
กาย
เนื้อบนใบหน้า
ให้กล้ามเนื้อของเรากระชับอะค่ะ
เนาะใช่ไหมคะ
แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ซึมซับครีมบำรุงผิวได้ดี
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการออกกำลังกายที่หน้า
เพราะว่าหน้าเราเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยทีนี้เราก็มาออกกำลังกายบนใบหน้ากัน
นี่ไง เออจริงๆนะคุณเข้มจริงไหม
เรามัวแต่ไปออกกำลังกายยกเวทวิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โหวิ่งวิ่งทุกวันเลยค่ะ
ลืมใส่ใจเรื่องใบหน้า
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะผิวเราก็เลยเหี่ยวย่นมีฝ้ามีสิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อุ้ยนั่นไง
ตายแล้ว <chuckles>
ยิ่งคุณโยนมองมาทางผมทันทีเลยแล้วจริงๆแล้วทำได้ทุกคนไหมครับอย่างเงี้ย
ทำได้ค่ะทำได้ทุกคนตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงทุกวัยอะค่ะ
และการตบหน้านี่เหมือนกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูแล้วแต่ว่าหน้าของใครบางคือหน้าบางคนอ่ะจะมีแต่กล้ามเนื้อคือมีเคยเห็นไหมคะว่ามีแต่กล้ามเนื้อเหมือนก็มีแต่กระดูกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คงจะนวดได้แล้วก็กดจุดเดนน้ำเหลืองเขาได้อย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าถ้าหน้ามีไขมันอย่างเงี้ยนะคะ คือกรามเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
อืม อืม
แล้วน่องเนี้ยก็เป็นไขมันหมดเลย ก็ต้องตบตบเพื่อจะให้
อืม ก็ต้อง
เคาะค่ะเคาะเคาะเคาะ
ไขมัน เคาะให้ไขมันร้อน
อืม
แล้วก็โกยไขมันเนี่ยเข้ามาที่ต่อมน้ำเหลืองข้างหูอะค่ะ
ออกงั้นแสดงว่าหลักการนั้นก็คือต้องดูที่เริ่มต้นคือต้องดูที่หน้าของลูกค้าก่อนโครงหน้า
โครงหน้าโครงหน้าลักษณะ
ใช่ค่ะ
ว่าลักษณะหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง
หน้า
ใช่ค่ะเขา
ค่ะ
มีกระดูกเยอะหรือว่ามีเนื้อเยอะอะไรอย่าง
เรียกว่า
ใช่แล้วใช่
นั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเรียกการวิเคราะห์หน้าก่อนค่ะ
แล้ว
วิเคราะห์หน้า
ว่าลูกค้าคนเนี้ยมีรอยริ้วย่นตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมมีกี่จุดอะค่ะ
อือหือ อือหือ อันนี้มีทุกจุดเลยผม
<laughs> ก็จะดูแลให้ทีละจุดก่อนเพราะดูทั้งหน้าทั้งจุดเลยพร้อมกันก็ไม่ไหวอะค่ะ
อืม
เพราะว่าดูแลรับบริการแต่ละครั้งเนี่ย30-40 นาทีเท่านั้นถ้านานจากนั้นหน้าลูกค้าก็จะช้ำบวมแดงอะค่ะ แต่ว่าถ้าช้ำบวมแดงก็ไม่ต้องตกใจค่ะ จะหายภายใน3 วันค่ะ
ก็เป็นการวิเคราะห์ใบหน้าเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะมีการบำบัดนะครับแล้ววิธีการเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าสมุนไพรหรือว่าใช้ยาใช้ครีมอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องกับใบหน้าบ้างไหม
ค่ะค่ะ
ต้องใช้ค่ะเพราะตบอย่างมือเปล่าๆหน้ายังแห้งไม่ได้ค่ะหน้า
ครับ หน้าพังแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วสมุนไพรที่ใช้นี่เป็นสมุนไพรประเภทไหนบ้างครับ
ครีมบำรุงผิวที่เราใช้อยู่ก็ได้ค่ะแล้วเราก็สามารถดูแลตัวเองได้
เป็นครีมที่เราใช้อยู่
โดยที่ไม่ต้องมารับบริการแบบนี้ก็ได้ ถ้ามารับบริการเนี่ยเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เราจะดูแลตัวเองยังไงก็มารับบริการสักครั้งแล้วเราก็จะแนะนำให้กลับไปอะค่ะ
อืม
ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงผิวถึงพรรณถึงเต่งตึงกระชับให้มีสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เบื้องต้นนี่คือช่วยทำให้หน้ากระชับ
ใช่ค่ะ
แล้วผิวพรรณก็คือจะดีด้วย
ใช่ค่ะเพราะมีการกดจุดเดนน้ำเหลืองตามจุดต่างๆของใบหน้าค่ะ
เจน้ำเหลืองคืออะไรคะ
เดนน้ำเหลืองก็คือว่ากดจุดใช่ไหมคะก็รีดน้ำเหลืองทิ้งอะค่ะรีดเพราะว่าบนใบหน้าหรือว่าตามส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ
อยู่อะค่ะ
ใครที่อยากจะมาทำให้หน้าตัวเองกระชับ
ใสเด้ง
ใสสะอาดหน้าเด้งหน้าเต่งตึงแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะสาวๆที่ชื่นชอบเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อได้นะครับสอบถามได้ทางรายการของเราได้เลยนะครับกับการเขาเรียกว่าการบำบัดหน้าด้วยวิธีธรรมชาติสูตรของซอแตงของเรานี่แหละครับมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมฮะ
ก็เราก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่อยู่ที่บ้านนะคะก็ทาครีมบำรุงผิว 5 จุดในขณะที่เราล้างหน้าเปียกๆแล้วนะคะ
ทำครีมทาครีม
ครับ
แล้วก็ ทาขึ้นทาขึ้นเพื่อต้านแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะทาขึ้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วหน้าเราก็จะตึงใสกระชับอะค่ะ
ใครที่สนใจนะครับนี่เลยร้านสุรัตสวาสปาอยู่ที่ไหนเอ่ย
วัดสมานรัตนารามค่ะแปดริ้วฉะเชิงเทราค่ะ
วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองไม่ไกลไม่ไกลนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยและกันซอแตงมาให้ความรู้ในเรื่องราวของการปั้นหน้าเรียวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
รายการมีดีไทยแลนด์ในช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวของสายพันธุ์สุนัขที่คนไทยนิยมนำมาเลี้ยงนะครับซึ่งสัปดาห์นี้จะพาไปรู้จักกับสายพันธุ์ Golden Retriever หมาหน้ายิ้มอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเอง แล้วก็เป็นมิตรกับทุกๆคนนะครับซึ่งได้รับความกรุณาเรื่องราวของข้อมูลจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของสุนัขสายพันธุ์ Golden Retriever พร้อมๆกันครับ
โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีขนาดปานกลาง ไม่เทอะทะเก้งก้างจนดูเกะกะ เป็นสุนัขที่มีนิสัยค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกๆสายพันธุ์ และเป็นสุนัขที่มีความปราดเปรียวและอดทน ลีลาในการย่องก้าวหรือเคลื่อนไหวเป็นไปด้วยความนิ่มนวล โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีสายพันธุ์มาจากสุนัขในกลุ่มสแปเนียลเป็นสุนัขที่มีความเชี่ยวชาญในการนำทางโดยพิเศษ โดยมีขนาดเล็กกว่าสายพันธุ์นิวฟาวด์แลนด์ แต่มีลักษณะโครงสร้างคล้ายคลึงกัน สันนิษฐานว่าอาจผสมข้ามสายพันธุ์มาจากสุนัขสายพันธุ์ไอริชเซตเตอร์และสุนัขสายพันธุ์กลุ่มวอเตอร์สแปเนียล โดยอาจมีสายเลือดของสุนัขสายพันธุ์บลัดฮาวด์เข้าไปเจือปนอยู่ด้วย โกลเด้นรีทรีฟเวอร์มีนิสัยสุภาพ น่ารัก มีเสน่ห์ ขี้เล่น ช่างประจบเอาใจ และเสียสละรักเจ้าของได้เท่ากับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์นี้มีนิสัยใจดีชอบอยู่กับคนและสัตว์อื่น ค่อนข้างติดคนหรืออยากให้เจ้าของสนใจ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่ฝึกง่าย มันชอบเห่าเมื่อมีคนอยู่หน้าประตูบ้าน แต่บ่อยครั้งเป็นการเห่าเพื่อแสดงความทักทายมิใช่การขู่ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีขนร่วงมาก จึงจำเป็นต้องแปรงขนและหวีให้มันสัปดาห์ละหลายๆครั้ง เพื่อป้องกันขนพันกัน การแปรงบ่อยๆครั้งจะทำให้โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ดูสวยได้ ผู้เลี้ยงควรดูแลเรื่องเห็บ หมัด การระคายเคืองผิวหนังขณะที่ทำการแปรงขน โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่ชอบสังคม และไม่ชอบถูกทิ้งให้อยู่โดยลำพัง อย่าปล่อยให้โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ออกไปอยู่นอกบ้านโดยที่ไม่มีคนไปด้วย ผู้เลี้ยงควรพาโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ออกไปเดินเล่นไกลๆทุกวัน หรือหาสนามโล่งๆ ให้ได้วิ่งเก็บลูกบอลหรือว่ายน้ำกับสุนัขตัวอื่นๆ เพื่อผ่อนคลายความเครียดเพื่อสุขภาพที่ดี ขอขอบคุณ คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
เอาล่ะครับ คุณโบเป้ตอนนี้เรามาถึงเวลาที่เราจะมารับประทานอาหารกันแล้ว
ค่ะ หิวแล้วล่ะสิท่า
และตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ร้านแพแม่น้ำค่ะ วัดสมานรัตนาราม
ถูกต้องแล้วนะเรามาที่นี่กันทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ครับคุณผู้ชมเนื่องจากที่นี่มีอาหารให้เลือกกว่าตั้ง
ค่ะ
400 กว่าเมนู
เยอะมาก
ตั้งแต่ปีที่แล้ว 2 ปีผ่านมา เรายังทานไม่ครบเลยครับ400กว่าเมนูนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษบ้างไหมเอ่ย
วันนี้จะพาไปทานนกกระจอกเทศค่ะ
วันนี้เรามาทานนกกระจอกเทศเอาไปทำอะไรดี
วันนี้ผัดพริกไทยดำดีกว่าเนาะ
ผัดพริกไทยดำก็เรียกว่า
ใช่แล้ว
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำสูตรร้านอาหารแพแม่น้ำจังหวัดฉะเชิงเทราจะเด็ดขนาดไหนไปติดตามกันได้ข้างในเลยครับ
เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละค่ะคุณเข้ม
นี่ก็คือเมนูที่ชื่อว่า
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำค่ะ
นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ
ใช่แล้ว
ทำเร็วจังเลยอะ เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เร็วไหมคะ ร้อนๆเลยมาร้อนๆเลยค่ะ
ส่วนผสมก็แน่ๆฮะมีนกกระจอกเทศเป็นพระเอก
ใช่แล้วค่ะ
รู้สึกจะคล้ายๆกับการผัดฉ่าหรือเปล่าครับจะมี
พวกนี้จะเหมือนกับพวก
มีนี่ด้วยมีนี่ด้วยที่เด่นๆนี่ก็คือ เป็นพริกไทยสด
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีพริกหวานเครื่องเคียงต่างๆที่น่าสนใจ
ใช่แล้ว
น้ำลายไหลแล้ว
ลองเลยค่ะลองทานได้เลย
ก่อนอื่นคุณผู้ชมผมขออนุญาตรับประทานสักหนึ่งชิ้นก่อนละกันนะเพื่อพิสูจน์ว่าอร่อยจริงหรือไม่
อร่อย
ที่สำคัญคือที่เราพูดกันทุกสัปดาห์ก็คือเรื่องของรายได้ด้วยคุณ
ค่ะรายได้ของเรานะคะส่วนหนึ่งเราจะนำไปสมทบทุนร่วมสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องครับเรียกว่ามารับประทานอาหารที่นี่แล้วอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บุญด้วยนะทุกท่านที่มารับประทานที่นี่คุณได้ร่วมทำบุญไปในตัวเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยหอมอร่อยได้คุณค่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
คุณผู้ชมครับเดือนมีนาคมเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่มีวันสำคัญต่างๆมากมายรวมไปถึงวันที่ไม่ได้บรรจุไว้ในปฏิทินก็มีอย่างเช่นวันที่ 13 มีนาคมวันช้างไทยนะครับเพื่อทำให้คนไทยรำลึกถึงบุญคุณของช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับซึ่งในปัจจุบันช้างถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างเช่นนำไปขอทานนำไปเป็นช้างเร่ร่อนเพราะฉะนั้นเราคนไทยควรจะมาร่วมมือร่วมใจในการรณรงค์ช้างนะครับเพื่อทำให้ช้างเป็นสัตว์ที่อยู่คู่บารมีของคนไทยตราบนานเท่านานส่วนช่วงนี้รายการมีดีไทยแลนด์มีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ก็ขอเจริญพรในท้ายที่สุดแห่งรายการก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ ยังประโยชน์หรือความสุขมาให้ ในความข้อนี้ก็หมายความว่าในหมู่ชนทั้งหลายนั้นจะมีความเจริญมาได้ต้องอาศัยความสามัคคี เช่น บุคคลที่อยู่ในครอบครัว ถ้าหากว่าในครอบครัวมีความทะเลาะเบาะแว้ง ก็จะหาความสุขความเจริญในครอบครัวไม่ได้ แล้วก็ยังชุมชนให้เจริญเติบโตไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าครอบครัวใดมีความสุข มีความสามัคคี ตั้งแต่พ่อแม่สามัคคีกัน บุตรได้เห็นก็บุตรก็มีความสามัคคี ก็คือว่าเชื่อฟังในโอวาทของพ่อแม่ แล้วก็ช่วยกันนะรักษาครอบครัวให้มั่นคง ชุมชนเหล่านั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นประเทศชาติทำให้ประเทศชาตินั้นมีความมั่นคง ถ้าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะมีก็จะยังความสุขให้เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ชัดอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ในท้ายรายการก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ขอขอบคุณพระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล วัดธรรมสถิต 0879891599 กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเปิดตำนานสำหรับวันนี้เราจะพาท่านไปยังวัดธรรมสถิต พุทธบารมีเหนือปากอ่าวไทย ร่วมชมบารมีพระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล ศิษย์เอกหลวงปู่สมชายแห่งวัดเขาสุกิม ท่านเป็นพระนักพัฒนา ท่านจึงมีแนวคิดที่จะสร้างวัดขึ้นอีก
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสถานที่สร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีปทุมรัฐ ตอนนี้ก็ดำเนินการถมดินเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ก็อีกไม่นานเกินรอก็จะได้ ทำการเจาะเสาเข็ม แน่นอนว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นดินแดน แห่งแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมแห่งใหม่ ของทุ่งกุลาร้องไห้หรือภาคอีสาน 20 จังหวัด ข้างหลังนี้ก็คือเป็น ชลประทานห้วยจันทร์ใต้นะ ก็มีอาณาจักรบริเวณทั้งหมด 2,297 ไร่นะ ติดหน้าวัดปทุมรัฐพนารามก็เป็นดินแดนแห่ง พุทธบารมีเหนือท้องทุ่งกุลาร้องไห้ ขอให้ทุกท่าน มี มาสร้างศรัทธา หนึ่งรู้หน้าที่หนึ่งสามัคคี มีน้ำใจใช้ปัญญา อันนี้เป็นหลักธรรม5ข้อ ทำอะไรก็อย่าหลงแต่ ความไม่รู้ เราต้องเป็นผู้รู้ รู้จากเหตุจากผล จากตนจากการจากประมาณจากบุคคลจากชุมชนนี่แหละ เราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ขอเจริญพร
และอีกหนึ่งวัดที่เราจะไปร่วมเปิดตำนานกันในวันนี้คือวัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปกราบขอพรหลวงปู่ใส่ ร่วมชมบารมีพระครูผาสุกวิหารการพระผู้มีแต่ให้และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือการไปชมพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศที่สร้างจากไม้ตาลทั้งหลัง
การที่จะสร้างโบสถ์ไม้ตาลนั้นมันยาก ต้องใช้ไม้ตาลอายุ80 ปีขึ้นไปอาตมาเป็นผู้ออกแบบเองโบสถ์หลังนี้สร้าง มาประมาณทั้งหมด8 ปีครึ่ง
ตอนนี้พระครูผาสุกวิหารการได้มีโครงการที่จะสร้างระเบียงคดล้อมรอบพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังหนึ่งเดียวในประเทศ
ระเบียงคดนี่จะมีหลังคาออกมานี้นะเป็นหลังคามุงหมดเลย
เราจะทำให้เสร็จ อีกประมาณสัก 2-3 ปีคิดว่าจะสร้างระเบียงคดนั้นนะให้แปลก ให้สมกับโบสถ์ไม้ตาลหลังแรกในโลกคนเรานะถ้ามีขันติ ขันติในความอดทนเป็นตบะ ของ ผู้ที่จะทำอะไรมันก็เกิด สำเร็จทุกอย่างฉะนั้นขอให้ ขันติคือความอดทนทำอะไรก็สำเร็จหมดทุก คนขอเจริญพร
ขอขอบคุณโบสถ์ไม้ตาลทั้งหลังกราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395
คุณผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวต่างๆ ที่รายการมีดีไทยแลนด์นำเสนอในวันนี้ น่าจะทำให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้สาระต่างๆ ไม่มากก็น้อยทีเดียวครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับพิพิธภัณฑ์การฝึกหัดครูไทยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำสวยๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมเข้ม มณฑลพร้อมทีมงานคงต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับมีดีไทยแลนด์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ